สั่งของจากต่างประเทศต้องรู้ทันภาษีนำเข้า ใครที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ หรือมีความสนใจในการทำธุรกิจด้านนี้ ต้องรู้ทันภาษีนำเข้าให้ดีค่ะ สินค้าที่นำเข้าจะมีราคาสูงกว่าที่ผลิตในไทย เนื่องจากต้องบวกภาษีนำเข้าด้วย จึงเป็นเหตุที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนค่ะ หาวิธีการนำเข้าแบบไหนถึงจะเสียภาษีน้อยที่สุด แต่ก่อนอื่นค่ะ ต้องเข้าใจก่อนเลยค่ะว่าภาษีนำเข้าเนี่ยคืออะไรนะคะ ภาษีนำเข้าคือภาษีที่รัฐบาลค่ะเรียกเก็บจากผู้ที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเข้าทางน้ำทางบกหรือว่าทางเครื่องบินก็จะผ่านการเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากกรมศุลกากร นอกจากจะเสียภาษีนำเข้าแล้วค่ะ จะมีภาษีอีกตัวหนึ่งที่จะต้องจ่ายด้วยเช่นกันก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยศุลกากรค่ะจะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็นำส่งให้กับกรมสรรพากรอีกทีหนึ่งโดยรัฐกำหนดนโยบายไว้ว่าเก็บภาษีที่นำเข้าเท่าไหร่ให้บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปด้วย อัตราการเสียภาษีสำหรับสินค้าที่นิยมนำเข้าในประเทศไทย ถ้าเป็นพวกกระเป๋าเครื่องแต่งกาย น้ำหอม เครื่องสำอาง พวกเข็มขัดค่ะ ก็จะเสียอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็นแว่นตานาฬิกาก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยศุลกากรค่ะจะส่งใบเรียกเก็บไปยังผู้รับของเพื่อให้มาชำระภาษีนำเข้าค่อยรับพัสดุหรือว่ารับสินค้าตัวนั้นไป สูตรการคำนวณภาษีนำเข้าสำหรับการที่เรานำเข้าสินค้าด้วยตัวเองนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันคือ ส่วนแรกค่ะ อากรขาเข้า อากรขาเข้าจะเท่ากับราคาสินค้าคูณกับอัตราภาษีขาเข้า ส่วนที่สองค่ะจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มจะเป็นราคาสินค้าบวกกับอากรขาเข้าค่ะ แล้วก็จะคูณกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทีนึง ตัวถัดมาค่ะจะเป็นภาษีทั้งหมดที่ต้องชำระก็คือเราจะเอาภาษีอากรขาเข้าค่ะบวกกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็จะเป็นภาษีทั้งหมดที่จะต้องชำระจากการนำเข้าสินค้า ส่วนสินค้าที่เราสามารถนำเข้าแบบไม่เสียภาษีก็มีนะคะ แต่สินค้านั้นจะต้องไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือสามารถสั่งบริการผ่านชิปปิ้งได้ แนะนำทริคเล็กๆสำหรับการสั่งของจากต่างประเทศแบบไม่ให้เสียภาษี เราอาจจะระบุว่าเป็นของขวัญหรือของฝากค่ะ โดยเลือกการขนส่งผ่านไปรษณีย์แล้วก็ลงทะเบียน โดยส่วนใหญ่ค่ะ การขนส่งผ่านช่องทางนี้จะมีแต่ละวันเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมาก การตรวจสอบของศุลกากรก็จะไม่ค่อยเข้มงวดค่ะ แต่ว่าจะต้องรอของนาน ประเภทสินค้าที่นำเข้ามาต้องเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจนค่ะ ลดภาระภาษีการนำเข้าที่เราจะต้องจ่ายแบบเหมารวมนะคะ ถ้าการที่เราสั่งของมาใช้เองหรือว่ามาทดลองวิธีการนี้ก็อาจจะเหมาะค่ะ เพราะว่าเราสามารถนำเข้าสินค้าได้แล้วก็ปลอดภาษีหรือไม่ก็เสียภาษีน้อยที่สุดค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดของผู้ที่ประกอบการเกี่ยวกับการนำเข้าค่ะ จะต้องศึกษาเรื่องของภาษีการนำเข้าให้ชัดเจนอย่างถ่องแท้ สำหรับใครที่ต้องการขอคำปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักหาทีมงานได้ที่เพจ Way Solution หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก ห้า สอง สี่ สอง หก ค่ะ เรื่องบัญชีภาษีมั่นใจ Way Solution